ฮัลโหลสวัสดีครับดีครับผม ตอนนี้อยู่กับผมนะผม เอ แอน อาร์ จี ครับผม วันนี้นะผมผมจะมา ส่อง อีเวนต์ใหม่นะผมของเกม Azur Lane นะผมที่เพิ่งเข้ามานะผม นั่นคืออีเวนต์นี้เลยนะครับผม โอเคผมไปดูกันเลย
Azur Lane。
โอเคผม ต่อกันเลยครับผม โอเคผมมาส่องกันผมว่าผมจะได้อะไร จากคอสี่สิบอันที่ผมมีอยู่ครับผม ไม่คอดิ คิว โอเคผมอีกกรรมล็อกอินก่อนเลย มาตรงนี้โอเค มาดูกันมาดูกันผมจะได้อะไร โอเคแจกฟรีคาราปา ผมก็ไม่รู้ว่าผมว่าผมจะได้อะไรผมก็ เพิ่งเข้ามานะผม เข้ามาสู่ร้อนๆก็อัดคลิปเลยครับผม มันคนรีบ โอเค เก็บนี่ก่อน ต่อไปต่อไป ต่อไปชินาโนะ ชินาโนะส่วนชินาโนะผมก็อัพเต็มแล้วนะนะครับผม โอเคผม ไลฟ์สเตทโออะไรเนาะ โอเคโอ้เป็นเกี่ยวกับ เล่นผ่านด่านมั้งผมก็ไม่แน่ใจกันไม่ค่อยเล่นดีกว่า Event Collect ดู คอมิกก่อนเลย เล่นนี้ก่อนมั้ง โอเคโอเค โอ้ฮาโลวีนก็ยังอยู่เออฮาโลวีนอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวค่อยเล่นอ๋อ มาดูกันดีว่าเราจะได้เลย ผมไม่รู้ว่าผมผมก็มีอยู่แค่นี้สิบเก้าอัน เล่นขำๆผมไปเรื่อย มาดูกันว่าผมจะได้เลย สิบครั้งเลยนะครับผม นะเกลือ แน่นอน มาตัวแรก ตึง เออ โอ
始めます。
้ โอเคลืม ลืมไปว่าตัวเองมีนี่อยู่ ละลายทิ้งไปเลยผม เอาไว้หนึ่งโอเค เต็มเต็มเต็มประมาณนี้ และบุหรี่ม่วงไปเก็บไว้อะไรกันขนาดนี้กูเนี่ย ต่อไปเลยผมขอโทษที่ขัดจังหวะของผม ตัวต่อมา
新たにあなたの補佐として
ต่อมา
ユニオンの最初の特型空母。
ต่อมา
新たにあなたの
ต่อมา ดี อะไร ซิฟไฟ
ロンドン級の
เออเกลือ
君はこの
เกลือ
新たにあなたの補佐として派遣されたラングレーです。いい？あなたの悪いところをとことん直して。
เออซิฟไฟ
はじめ。
อืมไม่มีตัวดีเลย เดี๋ยวผมจะทำการ ย้ายทิ้ง เอาออกเลยกัน โอเค ต่อไปเลย มามาเรามีแค่นี้แหละ ไอตัวนี้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างมัน ผมก็ไม่คิดอะไรมากผมไอตัวนี้ผมก็ดีใจไม่ได้ก็ไม่เป็นไรปล่อยมันไป เออ
はじめます。
yes นี่ดิ โอเคได้รับตัวหนึ่งตัว ไดโอดูโอ้โห ไลท์เซนเซอร์ เรือเรือหน้าตอร์ปิโดมั้ง light cruiser เออใช่เรือตอร์ปิโด ดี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 
は、
เออ
はじめ。
ไม่อยากได้
あんたが指揮官くん？
ไม่อยากได้ ไม่อยากได้เลยสักนิดเดียว
はーい。ノーザンプトンごばん艦。
เออไรประโยชน์
君はこの。
เกือบจะมีประโยชน์ เกือบจะมีประโยชน์ โอเค ก็ถือว่าโอเคมีประโยชน์ ครับผมต่อไปเลยนะครับผม มีเหรออ๋อมีแล้วก็ มีหรือเปล่าวะเออใส่ขึ้นไปก่อน ย่อยชิ้นนี้ไปก่อนแล้วกัน เอาไว้ ต่อมาต่อมา ต่อที่อันดีกว่า อืมไม่ดี แลนเจอร์
ユニオンの最初の。
ไม่ดี ไดโอได้แล้วต่อไป ดาอุ ดาอุ ดิโอโอใช่ดิโอไม่ใช่ไดโอ สรุปคือสี่สิบคิวเราก็ได้แค่นี้นะครับผม โอเคไม่เป็นไร ผมไม่คิดมากอยู่แล้ว ผมไม่คิดมากแล้วผมได้แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวทำภารกิจอีกนิดนึงก็ได้มั้ง ไม่บวกสิบหกคิว ครับผม ก็ได้ประมาณนี้ครับผม ไม่ใช่ผมไม่เครียดแล้ว จบตรงนี้เปล่าวะ ก็มาแป๊บนึงแป๊บนึงครับผม ผมตกใจเสียงดังไม่ได้ผมเออตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับผม ผมยังตกใจเสียงดังไม่ได้ผมเดี๋ยว ยูนิคอร์น มีตัวอยู่แค่สี่หกมีอยู่ไหมวะ แวมเพียแวมเพียไม่มีแวมเพีย ผมยังไม่มีแวมเพียใช่ไหม น่าใช่ โอเคลักกี้มีอะไร แต่มี skin กว่าละเออ skin ว่าแบบว่า โอ้ น่ารักอยู่แต่ผมไม่ใช่ เออชอบยูนิคอร์นนะผมผมเลยไม่ค่อยได้คิดเลยมาก เออมาไหมก็ก็โอเค เจ็ดพีสิบเอ็ดมีแล้วแวมเพีย แวมเพียก็โอเค อืม มีแต่ยูนิคอร์นเท่านั้นเลย รู้กันว่า ตอนนี้ผมได้มีอะไรบ้าง จัดกันแป๊บนึง ไหนนะโอ้ยเจอแล้ว ดาวอู ดีไหมไม่รู้ ตอร์ปิโดกว่าละ อินจู ไม่ใช่ตอร์ปิโดดิ เรือข้าง เป็นอะไรซากุระเหรอ อืมไม่ใช่ไดอุ เป็นอะไรนะโรยัลนาวีหรือเปล่านะ ไม่ใช่ ต้องหาหมวดทีนี้ดีซี เออไม่ใช่ ไม่ใช่อีเกิลดราก้อนแมปไอริสไอริสหรือเปล่า ออเทอร์ ออเทอร์ วิชี่เทนนินใช่ไหมไอริส ไม่ใช่ไอริสเอ้ยอันไหนวะ เซน นั่นหนึ่งครับผม อีเกิลเหรออีเกิลยูเนียน อืมไม่ใช่ ครับทำโรยัลนาวีแล้ว โรยัลไม่ใช่โรยัลนาวี โรยัลนาวี โอเคตัวไหนดีนะ ส่วนนี้ก็มีผมส่วน โดม โดม ดอม โดม ดอม โดม โอเคผมก็ได้สามชื่อนะผมเออในทางสายกลางนะผมไม่รู้ว่าเรียกชื่อไหนถูก ในทางสายกลางแล้วกัน ทั้งดอมโดม ดอม อืมสายกลางครับผมเรียก สามสี่ชื่อเลย มีอะไรใหม่ไหมโอ้ดีดีดี อันนี้เลยโอเคมาใหม่ซื้อเลยสิครับผมรออะไร Quick Pay ซื้อเลย <sighs> เศร้า แล้วก็จัดผมทีนี้ ก็ทำการมูฟออกแบบนี้ แล้วก็เอาธีมนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ยูดเลยครับผม เซฟ แค่นี้ <laughs> แค่นี้ อ่า โอเค แค่นี้เหรอ เออ นี่เหลือสิบหกเลย ไม่รู้ว่าจะได้อะไร ตอนนี้ได้ไทโฮกับ ทัส ทัส ทัสเคน ไทโฮอยากได้ไทโฮ โอกาสโอกาสดับเท่าไหร่ เราโอเคได้แล้วจะได้สองคนนี้ ก็น่าจะได้อยู่มั้ง ไม่ได้ก็ อืม ปล่อยไป ผมไม่เครียดอยู่แล้ว ได้ก็โอเค ไม่ได้ก็ ช่างมัน ไว้ผม เอ่อ ต่อไป ตอนนี้มีคิวอยู่ประมาณสิบหกเลย สิบหก ตอนนี้มีนี่อยู่หนึ่งสองสาม แต้มละสามเลย วันสุดท้ายวันสุดท้ายก็น่าจะได้แล้วมั้ง นั้น คือถ้าทำพวกนี้สำเร็จก็น่าจะได้คิวเพิ่ม โอเคแหละ งั้นก็ วันสุดท้ายที่ผมมาสุ่มอีกด้วยกันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ไหม วันสุดท้ายของอีเวนต์ก็ประมาณวันที่สิบ วันที่สิบที่ผมมาสุ่มใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สรุปคือผมได้แค่ ไดโด ไดโกะว่าไดโดะมันไหนมัน ลืมชื่อ นะแก่แล้วเรา ไดโดโอเคผม ไดดุ ดีดุ ดีดุไดดุ อะไรสักอย่างครับผม ผม เพิ่งได้ ตอนนี้นะครับผม ตัวแรก ของนี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะผม โอเคผม เจอกันใหม่ไฟล์คลิปหน้าผม โอเคผม สวัสดีครับ บาย มาตะ